ท่านี้ก็คือท่านอนพักแบบง่ายๆนะครับคือให้คนไข้เอาขาพาดที่บริเวณเก้าอี้ก่อนในคนที่ชอบมีอาการปวดร้าวลงขาให้ลองจากท่านี้ก็ได้หัวเข่าดึงเข้าหาตัวเอง ค้างไว้15วินาที แล้วผ่อนออก สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับเคยไหมครับมีอาการปวดที่บริเวณสะโพกปวดมากปวดร้าวลงขามากเวลาเดินก็จะยิ่งปวดอาการปวดนี้เราเรียกว่า sciatica pain นะครับหรืออาการปวดจากสะโพกร้าวลงขาวันนี้เรามาสอนวิธีการออกกำลังกายแบบใช้เก้าอี้ในคนไข้ที่เป็น sciatica pain กันครับ
ท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆออกมาสม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ในคนไข้ที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาแบบปวดมากปวดจนแม้กระทั่งการเดินจะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นนะครับปัญหาหนึ่งมาจากกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกเรียกว่ากล้ามเนื้อ piriformis หรือว่ากล้ามเนื้อรอบๆสะโพกเนี่ยมีอาการตึงและปวดมากเรามาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดที่บริเวณสะโพกร้าวลงขากันครับสำหรับท่าแรกที่จะฝึกท่านี้ก็คือท่านอนพักแบบง่ายๆนะครับคือให้คนไข้เอาขาพาดที่บริเวณเก้าอี้ก่อนในคนที่ชอบมีอาการปวดร้าวลงขาให้ลองจากท่านี้ก็ได้อาจจะมีการพักขาโดยเน้นขาข้างที่มีอาการปวดเป็นหลักไว้ เดี๋ยวมาดูท่ายืดกล้ามเนื้อกันนะครับว่าเราจะทำกันยังไงต่อท่าที่1นะครับให้คนไข้เอาขาข้างที่มีอาการปวดนะครับพาดขาอีกข้างหนึ่งในลักษณะนี้ค้างไว้ก่อนนะครับในกรณีคนที่มีอาการปวดมากการทำท่านี้จะทำให้มีอาการตึงที่บริเวณสะโพกมากให้ทำท่านี้ค้างไว้ สักครู่นะครับ พร้อมกับหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆแล้วพักครับ ท่าต่อไปนะครับเมื่อคนไข้อาการปวดเริ่มดีขึ้นแล้วให้คนไข้ทำในลักษณะนี้ครับมือข้างหนึ่งจับที่บริเวณข้อเท้าอีกมือข้างหนึ่งจับที่บริเวณหัวเข่า ดึงเข้าหาตัว พร้อมกับหายใจเข้าค้างไว้15วินาทีหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆนะครับ ค้างไว้15วินาทีทำประมาณ 3-5 รอบนะครับ ท่าต่อไปนะครับเมื่อเราดึงเข้าแล้วอาการเริ่มดีขึ้นแล้วเราให้สลับกับหายใจออกและกดขาลงในลักษณะนี้ครับ จับที่เข่าแล้วดันลงพร้อมกับหายใจออกค้างไว้ประมาณ15วินาทีทำ 3-5 รอบเช่นเดียวกันนะครับ ท่าต่อไปนะครับ เมื่ออาการดีขึ้นแล้วเราขยับตรงบริเวณสะโพกเข้าไปด้านตรงข้ามในลักษณะนี้ครับ ให้มือหนึ่งจับที่บริเวณข้อเท้าอีกมือหนึ่งจับที่หัวเข่าแล้วดันเข้าไปข้างในในลักษณะนี้ครับ ทำค้างไว้ หายใจเข้าออกประมาณ15วินาที 3-5 รอบเช่นเดียวกันครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้กอดขาเข้าหาตัวเองในลักษณะนี้ครับมือหนึ่งจับที่บริเวณข้อเท้าอีกมือหนึ่งจับที่หัวเข่าดึงเข้าหาตัวเอง ค้างไว้15วินาที แล้วผ่อนออก ทำ 3-5 รอบนะครับ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวช้าๆ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดในคนไข้กล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทหรือว่าปวดสะโพกร้าวลงขาหากคนไข้มีอาการปวดมากให้เริ่มจากท่าทำเบาๆแล้วก็วางพาดบนเก้าอี้ก่อนนะครับถ้าคนไข้เริ่มดีขึ้นแล้วเราค่อยทำมากขึ้นในกรณีที่เราทำแล้วมีอาการปวดเพิ่มขึ้นแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุและวางแผนการรักษาต่อไปนะครับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ Line OA ของคลินิกนะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ